أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความโปรดปรานขอความเมตตาขอความกรุณาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่กำลังติดตามชมรายการปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขณะนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสาม ของเดือนญัมมะดีนอาคิรนะครับซึ่งตรงกับวันที่หกของวันเสาร์ และวันที่เจ็ดของวันอาทิตย์ ก็อยากให้พี่น้องช่วยกัน อนุเคราะห์ช่วยกัน ดูแลมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา หลังจากที่พี่น้องได้ ไปเยี่ยมเยือนพี่น้องในพื้นที่ต่างๆไปเที่ยว ชมภูมิประเทศ ไปเยี่ยมชม มัคโลกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ อันดามันอ่าวไทยพี่น้องก็เดินทางกลับ เข้ามา อย่างบ้านและก็มาติดตามชมรายการ พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับวันนี้ การขยับขับเคลื่อนการก้าวหน้า ของ มัสยิดสุลต่านที่ต่อในส่วนของ การต่อเติม การฉาบผิวภายในอาคารนะครับทุกตรอกทุกซอย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ช่างก็กำลังที่จะฉาบข้างบน นะครับไอ้กัน กันศาสตร์การ การ การไอ้ราว ราวบันไดข้างบน ราวราวดาดฟ้านะครับ ราวดาดฟ้าที่เราก่อให้สูงขึ้นประมาณเมตรยี่สิบนะครับ ที่บนดาดฟ้าของมัสยิดสุลต่าน และขณะเดียวกัน เราก็กำลังที่จะกำลังตั้งแบบ ตั้งแบบ หลังร้าน นะครับเพื่อที่จะ ตั้งโดม ตั้งโดมแล้วก็เรากำลังผูกเหล็ก นะครับก็อาทิตย์นี้คงจะได้สั่งเหล็กเข้ามา ในจำนวนเหล็ก สองร้อยเส้น สองหุ่น ก็มูลค่าประมาณหนึ่ง หมื่นสองพันห้าร้อยบาทแล้วก็เหล็ก สามหุ่น หนึ่งร้อยเส้น ก็ราคาใกล้เคียงกัน รวมแล้วราคาสองอย่างนี้ก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ก็อยากจะให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด เจ็ด สอง กรุงไทย ในส่วนของการต่อเติมมัสยิด ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านบริจาคเข้ามาคนละหนึ่งร้อยบาทห้าสิบบาท ห้าร้อยบาทหนึ่งพันบาทขอชุกรต่ออัลลอฮฺให้ผู้ใหญ่ใจดีเหล่านี้ได้มีอีมานได้มีตักวาได้มีอิคลาสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการสะสมในการต่อเติมในการก่อสร้างมัสยิด ท่าน อิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮับบาน บอกว่า แม้ว่าเราจะมีส่วนร่วมในการก่อสร้างมัสยิดเทียบเท่ากับไข่นกกระทา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะสร้างคฤหาสน์ให้กับเขาเช่นเดียวกัน พี่น้องที่อีมาน ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การมีความกระตือรือร้นการมีความ รักการมีความ เอื้ออารีเอื้ออาทรให้มัสยิดได้ขยับไปข้างหน้าเนี่ยเป็นผลดีสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน วันนี้เรามีคุณนุชหมาดำนะครับมาช่วยมาเป็นพิธีกรมาช่วยพูดช่วยจาชี้แจงบอกกล่าวกับพี่น้อง ในอาทิตย์ที่ผ่านมาท่านบอกว่าท่านไม่สบาย ก็วันนี้อัลฮัมดุลิลละห์สุขภาพท่านแข็งแรงแล้วก็ให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีติดตามพบปะกับคุณนุชหมาดำครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามอัลฮัมดุลิลละห์ครับต้องขอชุกรนะครับขอขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้โอกาสผม ฮะยีดาวุฒหรือว่าวุฒิหมัดอาดัมนะครับผ่านทางท่านอิหม่ามฮานาฟีอาจารย์ชวลิตพินสุวรรณนะครับที่ได้ให้มาร่วมแจมร่วมดำเนินรายการนะครับ รายการพิเศษนะครับของมัสยิดสุลต่านสุลต่านชาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้เจอบททดสอบนะครับในเรื่องของสุขภาพตอนนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับที่ได้มาก็ ถือว่าเป็นเป็นโอกาสมากๆนะครับเป็นโอกาสมากๆเหมือนกับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผู้ศรัทธาที่ได้รับฟังข่าวดีนะครับในการบูรณะต่อเติมภารกิจของมัสยิดสุลต่านสุลต่านชาในขณะนี้นะครับซึ่งท่านอิหม่ามฮานาฟีอาจารย์ชวลิตพินสุวรรณนะครับได้ชี้แจงสองภารกิจนะครับสองภารกิจก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อการต่อเติมมัสยิดนะครับหมายเลขบัญชี เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด เจ็ด สอง ธนาคารกรุงไทยนั่นคือเพื่อการบูรณะต่อเติมมัสยิดนะครับตอนนี้กำลังฉาบผิว ราว ระเบียงด้านบนดาดฟ้าอยู่นะครับก็ตอนนี้กำลังดำเนินการนะครับกำลังดำเนินการแล้วก็เชื้อเชิญแล้วกันนะครับงบประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับตอนนี้นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับที่จะโอนเข้ามาหมายเลขบัญชีเพื่อต่อเติมมัสยิดนะครับหมายเลขบัญชี เก้า สอง เจ็ด ศูน ย์ แปด สอง สี่ เจ็ด เจ็ด สอง ธนาคารกรุงไทยนะครับและอีกหนึ่งบัญชีครับพี่น้องครับบริจาคเพื่อปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุลมานชานะครับหมายเลขบัญชี เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ธนาคารกรุงไทยเช่นกันนะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับและก็หมายเลขโทรศัพท์ของท่านก็เช่นกันอิหม่ามท่านอิหม่ามฮานาฟีนะครับพร้อมที่จะพูดคุยพร้อมที่จะชี้แจงนะครับอ่าเอ๊ะฟังไปแล้วนะครับสงสัยอย่างไรก็ได้เลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้นะครับซึ่งเป็นโอกาสมากๆนะครับเหมือนที่ท่านได้ชี้แจงนะครับว่าโอกาสเล็กๆก็จริงนะครับแต่ว่าผลคุณค่าที่เกิดขึ้นนะครับในการ บริจาค ในกิจการงานของอัลเลาะห์ตะอาลาโดยเฉพาะภารกิจในขณะนี้ของมัสยิดสุลต่านสุลมานชาครับอาจารย์ชวลิตครับ
ครับขอชุกรต่ออัลลอฮ์ขอบคุณอัลลอฮ์ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับคุณนุชเรามาทำความเข้าใจในสังคมมุสลิม
อืม
นะครับว่า อัลลอฮ์ทดสอบพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นความรุนแรงเป็นอย่างมาก
อืม
ครับเกือบสี่สิบปีที่ผ่านมา ครั้งนี้รุนแรงที่สุด หลายจังหวัดหลายอำเภอ น้ำหลาก จากภูเขา ทำให้บ้านของพี่น้องเนี่ย ล่มสลาย บางคนก็ต้องไปอยู่บนหลังคาน้ำท่วมถึงหลังคา ของในบ้านเนี่ยเสียหายหมด ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ตู้เย็นเครื่องซักผ้า เครื่องที่เครื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ทั้งหมด เรื่องรถรถอุปกรณ์ เครื่องใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องรถกระบะรถเก๋ง โดนน้ำไปหมด ก็นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทดสอบ
อืม
ในชีวิตชีวิต ในขณะนี้ทั่วโลกมีสถานการณ์อย่างนี้ นะครับเกือบทั่วโลก ฉะนั้นผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับเราก็ต้องมา มาไตร่ตรองมาทบทวน ในหลักการอิสลามเนี่ยมันมีอยู่อีกหนึ่งหลักการ
อืม
ที่เราจะต้องทำความเข้าใจนั่นก็คือเรื่องซะกาต เรื่องซะกาตเนี่ยนะครับตอนนี้ ยังเหลืออยู่ประมาณเจ็ดวันจนถึงเดือนรอญับ
อืม
แล้วก็ชะบันรอมฎอน พี่น้องมุสลิมหลายท่านกำลังเตรียม เตรียมทรัพย์สิน เตรียมเช็คสินค้าในร้าน เตรียมเช็คเงินฝากในบัญชีธนาคาร เตรียมเพื่อที่จะหาพิกัดในการออกซะกาตนะครับ พี่น้องหลายท่าน ทำ ธุรกิจ พี่น้องพี่น้องหลายท่านเนี่ย ส่งออกไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า อาหารการกิน ส่งไปดูไบเพื่อเป็นเป็นการโชว์สินค้าและก็กระจายสินค้าไปยัง มุมต่างๆของโลกนะครับพี่น้องหลายท่านมีมีธุรกิจที่เดินได้
อืม
เดินได้ ฉะนั้นซะกัตเนี่ยจะต้องออก สองจุดห้า รวมๆแล้ว สองจุดห้า ถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดี มีทรัพย์สินที่เก็บออมเอาไว้ที่เก็บไว้ในในธนาคาร หรือทรัพย์สินที่เป็นสินค้าในร้าน ถ้าประมูลออกมาแล้วเนี่ยถ้ามันได้เกินพิกัดจากซะกัตเนี่ย เกินพิกัดเนี่ยก็คือซะกัตของมันก็คือเทียบเท่ากับทองคำกลมๆนะครับหกบาท
อืม
ที่จริงซะกัตนั้นก็ประมาณห้าบาท เอ่อ เจ็ดสลึง
อืม
เกินมาถึงว่าสามสลึง
ครับ
ก็บาทหนึ่งเราถือว่าสี่บาทหนึ่งเท่ากับสี่สลึง
ครับ
ก็ห้าบาทสามสลึง
อ๋อ
นะครับก็ก็เราตีกลมๆว่า
หกบาท
หกบาท
อืม
นะครับหกบาททองตอนนี้ก็สามหมื่นกว่า
อืม
สามหมื่นกว่าก็ตีกลมๆก็ พี่น้องทุกคนใดที่มีเงินเหลือสองแสน จะต้องมีซะกัตห้าพันบาท
อืม
นะครับ สองจุดห้าเนี่ยสองแสนเนี่ยห้าพันบาท ห้าพันบาทเนี่ยพี่น้องที่อิหม่ามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺทรงกำหนดให้คนที่มีทรัพย์สินที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาเนี่ย ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอันฟิกูมินฏอยยิบาต มากะซับตุมวะมิมมาอัครัจนะละกุมมินัลอัรฎิ โอบรรดาผู้ที่อีหม่านทั้งหลายจงบริจาคส่วนหนึ่งจากบรรดาสิ่งดีๆ ของสิ่งที่พวกเจ้าได้แสวงไว้ และจากสิ่งที่เราให้ได้ออกมาจากดินสำหรับพวกเจ้า และพวกเจ้าจงอย่ามุ่งเอาในสิ่งที่ไม่ดีมาบริจาคทั้งๆที่พวกเจ้าเองก็ไม่เป็นผู้ที่รับมันไว้ นอกจากว่าพวกเจ้าจะหลับตารับมันไว้เท่านั้น และพึงทราบเถิดว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงมั่นคง ผู้ทรงได้รับการสรรเสริญ นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญชา กับสิ่งปัจจัยยังชีพที่อัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์มอบให้กับเรา เพราะอัลลอฮ์มอบให้เนี่ยมันมันหลากหลาย
อืม
เอ่อมันต่างระดับ บางคนเนี่ยอัลลอฮ์ให้ริสกีมาก ลงทุนไปนิดเดียวได้ริสกีเป็นร้อยเท่าเป็นสิบเท่า บางคนเนี่ยก็เอาลงทุนไปหนึ่งเท่าก็ได้มาแค่หนึ่งเท่านะครับบางคนลงทุนไปแล้วก็ขาดทุน มันอยู่ที่อามานของแต่ละบุคคล อยู่ที่ความขยันอยู่ที่ การ มีวิสัยทัศน์การ การความการมีความรอบคอบและเข้าใจในเรื่องของธุรกิจ และขณะเดียวกันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติในเรื่องของ พินัยกรรม นะครับว่าคนรวยทุกคนเนี่ย เมื่อมีทรัพย์สินเยอะเนี่ย ส่วนหนึ่งต้องทำพินัยกรรม ทำพินัยกรรมเนี่ย ยกให้กับคนที่ตัวเองสงสาร อย่างเช่น เราเห็นคนจนคนหนึ่งไม่มีที่อยู่ เช่าบ้านอยู่อาศัยแต่อามันอิบาดัตเขาเก่ง เขาเราก็สามารถที่จะทำพินัยกรรม มอบเงินก้อนหนึ่งหรือที่ดินแปลงหนึ่งให้กับเขาคนนั้น แต่พินัยกรรมเนี่ยมันก็จะมีผลในช่วงที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
พินัยกรรมนั้นถึงจะมีสิทธิ์ ตัดออกจากกองมรดกไปให้กับคนที่เราได้อุเซียตได้ทำพินัยกรรมมอบหมายให้กับท่าน แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการบริจาค
อืม
การบริจาคนี้จะมีผลบุญ ได้เลย การอุเซียตเนี่ยการทำพินัยกรรม ผลบุญก็จะได้ก็ต่อเมื่อ เจ้าของทรัพย์ได้เสียชีวิตก่อน
อืม
แต่การบริจาคเนี่ย ก็จะได้ผลบุญเลยนะครับหลั่งไหลมายังผู้ที่บริจาค ฉะนั้นผู้ที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ธนาคารกรุงไทยก็อยากจะให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามาเพราะตอนนี้เรื่อง การบังคับพี่น้องก็ดำเนินการอยู่ พี่น้องก็ช่วยเหลือ พี่น้องต่างๆอย่างเต็มที่อย่างมากมายเต็มความสามารถ
อืม
พี่น้องก็เคยช่วยไปแล้วในเรื่องของปาเลสไตน์
อืม
มุสลิมในฉนวนกาซา มุสลิมในกอซาที่ถูกยิวเนี่ยนำกำลังทหารแล้วก็บอมใส่ตึกอาคารบ้านเรือนทำให้พี่น้องเราเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เป็นสองสามหมื่นคน
อืม
เด็กก็หลายพันผู้หญิงเองก็หลายพัน แล้วก็มีผู้ที่ไม่มีที่อยู่อาศัยที่จะต้องไปอยู่ในค่ายอพยพ และบางคนก็ไม่สบายก็จะไปอยู่ที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลก็โดนระเบิดอีก เขาทำกันทุกอย่างทารุณกรรมพี่น้องมุสลิมกันอย่างมาก พี่น้องเราหลายท่านก็บริจาคเข้ามา
อืม
ตามองค์กรต่างๆที่มีการ ประกาศขอความช่วยเหลือ และก็ขณะเดียวกันก็มีองค์กรหลายองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็น นิว ที เอ็ม ไวชแนลยาตีม
อืม
นะครับหรืออันนัสเนี่ยก็ประกาศขอรับบริจาคเพื่อจะนำกอง ถุงยังชีพเสื้อผ้า อุปกรณ์การสร้างบ้านเรือนที่จะนำลงสู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ ก็มีหลายภาคส่วนที่กำลังลงลงช่วยเหลือกัน และขณะเดียวกันในส่วนของความเป็นส่วนตัวพี่น้องก็ช่วยกันบริจาค เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะริสกีเราเนี่ยมากมาย ท่านบริจาคไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเพิ่มพูนริสกีให้กับท่าน แม้ว่าท่านจะบริจาคเข้าไปหนึ่งแสนหรือหนึ่งล้าน หรือตามอัตภาพของพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทวีคูณริสกีให้กับท่าน ในเรื่องต่างๆอย่างที่เช่นท่านมีที่ดินอยู่แถวลำปางที่ดินอยู่แถวเชียงใหม่มีที่ดินอยู่แถวภาคอีสาน ที่ท่านไปซื้อเอาไว้ และท่านต้องการอยากจะขาย บางทีมันเป็นหลายไร่เป็นร้อยไร่สองร้อยไร่ มูลค่าอาจจะเป็น หลายเป็นร้อยร้อยล้านนะ
อืม
เพราะบางทีท่านท่านขายไร่ละหนึ่งล้านไร่ละห้าแสนไร่ละสามแสนก็มันก็บวก มูลค่าของจำนวนไร่ไปมันก็ได้เยอะอยู่ นะครับแต่ถ้าหากว่าท่านบริจาคท่านเนี่ยว่า หากว่าท่านสามารถขายที่ดินตรงนั้นได้ตรงนี้ได้ ท่านจะมาช่วยเหลือมัสยิดสุลต่านที่เป็นหนี้ยังค้างคาอยู่
อืม
หรือไม่ท่านก็อาจจะนึกท่านอาจจะเนียดว่า จะช่วยปิดตัวเลขกลมๆที่มันยังค้างอยู่ยังมีอยู่จะได้จบๆไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเพิ่มริสกีต่างๆให้กับท่าน ท่านก็จะนอนหลับอย่างมีความสุข นะครับเพราะชีวิตของพวกเราเนี่ย ต้องกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ไม่ว่านาทีหนึ่งนาทีใด เราจะรอโอกาสให้ นาทีสุดท้ายที่วิญญาณถึงคอหอยและค่อยบอกกล่าวว่าทรัพย์สินส่วนนี้ให้คนนั้นทรัพย์สินส่วนนี้ให้คนนี้ทรัพย์สิน ทรัพย์สินตรงนั้นให้กับคนที่เรารัก ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ต้อง เอ่อ ทำพินัยกรรมเพราะพินัยกรรมเนี่ยหรือคำสั่งเสียเนี่ยคำบอกกล่าวเนี่ยจะให้กับทายาทไม่ได้ เพราะทายาทหากว่าวันไหนเราเสียชีวิตทายาทได้รับสิทธิ์ของมรดกอยู่แล้ว
อืม
ได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าลูกคนนั้นเราไม่เคยเลี้ยง ลูกคนนั้นเราไปเคยนิกาไว้ต่างจังหวัดต่างภาคต่างภูมิภาคลูกมันโตมาแล้วก็เป็นลูกเราอยู่ในนิกา ลูกเมื่อเราเสียชีวิต ลูกก็สามารถมาร้องขอมรดกจากพ่อได้ และหรือถ้าหากว่าพี่น้องคนใดมีภรรยาหลายคนเนี่ยนะครับ ท่านก็อานัน อาจจะเขียน พินัยกรรมบอกเอาไว้ว่าฉันยังมีลูกอยู่ที่ตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งเป็นผู้ที่มีสิทธิรับมรดกเช่นเดียวกับลูกๆที่อยู่กับท่านนะครับนี่คือในส่วนต่างๆทางสังคมที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของของศาสนา เพราะลูกทุกคนเนี่ยมีสิทธิรับมรดก ในขณะเดียวกันในยุคของซอฮาบะห์เนี่ย นะครับมิสซอฮาบะห์เนี่ย อิสลามท่านศาสดาสอนให้เราเนี่ยรักและห่วงใยคนอื่นด้วย คนที่ไม่ใช่ทายาทให้มีความมีความรักมีความห่วงใยคนอื่นด้วย คนอื่นมันมีคนยากจนคนอ่อนแอ คนหาเช้ากินค่ำ คนที่ เด็กที่พ่อแม่ ทอดทิ้งเอาไว้คลอดแล้ว ทอดทิ้งเอาไว้ให้กับปู่ย่าตายาย หรือ ฝากไว้กับคนอื่น
อืม
ให้ดูแล สังคมมุสลิมให้คนรวยที่มีฐานะมั่นคงเนี่ยนะครับให้ทำพินัยกรรม หรือทำวะกัฟญะริยะห์ เอาไว้ นะครับไม่ต้องรอให้ชีวิตเราสิ้น เราทำในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นี่แหละ เราอาจจะทำ โดยเราดูโครงการว่าตรงไหนที่มัน เราพอจะช่วยเหลือได้ เพราะตอนนี้มันขาดแคลนในเรื่องของ บ้านพักคนยากคนจน
อืม
นะครับบ้านพักคนยากคนจน บ้านพักคนชรา ที่จริงอุลามะหลายท่าน คัดค้านในเรื่องของการสร้างบ้านพักคนชรา
อืม
อันเนื่องมาจากว่าหน้าที่ของการดูแลพ่อแม่เนี่ยเป็นหน้าที่ของลูก ซึ่งขณะนี้สังคมมันเปลี่ยนไป สังคมมันเปลี่ยนไปคือลูกเนี่ยไม่ค่อยดูแลพ่อแม่ เพราะการ การฟูมฟักการดูแลลูกเนี่ย ช่วงยุคนี้มันผิดกับยุคโบราณ
อืม
ยุคโบราณเนี่ยพ่อแม่เกิดขึ้นเกิดลูกเนี่ยต้อง อยู่ไฟ นะครับต้อง ก่ออยู่ไฟก็คือการก่อไฟคลอดแล้วอยู่ไฟย่างให้มันลูกจะแห้ง
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้มันต่าง คลอดโรงพยาบาลฉีดยาเข็มเดียวมันเดินได้เลย เดินได้อย่างสบาย นะครับซึ่งมันต่าง และขณะเดียวกันขณะนี้ พอลูกเกิดมาเนี่ยแม่ไม่ไม่ค่อยได้ ดูแลลูก
อืม
ไม่ค่อยได้ได้ให้นมลูก เพราะหลักการศาสนาเนี่ยการให้นมลูกเนี่ยต้องอย่างน้อยเนี่ยสองปี
อืม
แต่ปัจจุบันนี้มันมีนมผงมันมีนมงัวมีนมแพะมีนมแกะ ความรู้สึกของลูกที่มีความรักกับมารดาเนี่ยมันลดน้อยถอยลงความอบอุ่นระหว่างการที่ให้นมลูก การเต้านมแม่เนี่ยกับลูกเนี่ยนะครับมันก็ต้องปลูกฝังความรัก แต่พอโตขึ้นเนี่ยลูกก็ไปทำงานที่อื่น ปล่อยให้พ่อแม่อยู่ที่บ้านปู่ย่ากับยายอยู่ที่บ้านลูกอาจเดือนนึงมาครั้งนึงปีนึงมาครั้งนึง มาเฉพาะวันอีดิลอัฎฮาหรืออีดิลฟิตรีเท่านั้น
อืม
มาเยี่ยมพ่อแม่ ฉะนั้นเวลาพ่อแม่ไม่สบายก็ไม่สบายอยู่คนเดียว เพราะลูกทุกคนเนี่ยเรียนหนังสือแล้วก็ไปทำงานนอกอยู่ข้างนอกกันหมดปล่อยให้คนเฒ่าคนแก่นี่ลำบากมาก ทีนี้พอมันเป็นอย่างเนี้ย มันก็ต้องมีต้องหาคนรวยสักคนนึง มาจัดการมาดูว่ามัสยิดไหนมีที่ดินแล้วก็สมควรจะจัดการอย่างไรนะครับอย่างเช่นมัสยิดสุลต่านเนี่ยเรามีที่ดินเกือบสี่ไร่
อืม
เราสร้างมัสยิดสร้างโรงเรียนไปแล้ว
ครับ
ยังมีที่ดินว่างอยู่ประมาณเกือบสองไร่ หากว่ามีคนรวยมีคนมีมีฐานะ ต้องการที่จะสร้าง อาคารบ้านพักคนยากจน หรือบ้านพักคนชรา
อืม
นะครับ สร้างแล้วแล้วก็ให้วนมาดูแลด้วย
อืม
หากว่าท่านมีรายมีเศรษฐกิจดี มีรายได้ดีมี ธุรกิจที่พองอกเงย เจริญเติบโตมาเนี่ยท่านก็สามารถที่จะดำเนินในสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะว่าคนยากคนจนเนี่ยมันมากขึ้นนะครับมันมากขึ้น
อืม
บริบทที่พ่อแม่อยู่กับลูกเนี่ยมันมันห่างเหิน มันห่างเหินแต่ถ้าว่ามีบ้าน บ้านพักคนชราที่อยู่ใกล้กับมัสยิดเนี่ย โอกาสที่คนชราเหล่านี้มาละหมาดญะมาอะห์ ได้ผลได้มาละหมาดญะมาอะห์เนี่ย ได้ตามอิหม่าม อิหม่ามก็จะได้สอน ในเรื่องของอะกีดะห์ในเรื่องของการตะวักกันในเรื่องของการตักวาการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
ฉะนั้นพี่น้องจะมีเกียรติครับเก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้าธนาคารกรุงไทย ปัจจัยเหล่านี้คุณนุชที่เราจะต้องรณรงค์
อืม
เพราะผมถือว่ามุสลิมในประเทศไทยเนี่ยคนที่มีเงินเป็นร้อยล้านเนี่ยมีอยู่จำนวนหลายเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับพี่น้องมุสลิมเนี่ย ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณผมว่าก็ เรา ตั้งไว้มุติฐานไว้ว่าประมาณสิบล้านคนในจำนวนสิบล้านคนเนี่ยมีมุสลิมที่มีฐานะดีมีอีหม่านมีตักวาของอัลเลาะห์เนี่ยมีอยู่หลายเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีทรัพย์สินเหล่านี้ที่ท่านเองก็ไม่รู้ว่าจะไป มีส่วนก่อสร้างอะไรอย่างไงที่ไหน นะครับก็ผมอยากจะให้ท่านถ้าหากว่าติดตามชมรายการ
อืม
อยากจะให้ท่านมาดูมัสยิดสุลต่าน และมาดูบริบทว่าเราจะขยับกันอย่างไรในการที่จะ ดูแลคนลำบากคนช่วยเหลือคนคนเฒ่าคนแก่คนชรา
อืม
เพราะขณะนี้เราก็สงสารว่าคนแก่คนชราเนี่ยมีโรคภัยไข้เจ็บเยอะมาก บางคนเนี่ยเริ่มอายุหกสิบกว่าเริ่มเป็นอัมพฤกษ์ เจ็ดสิบเริ่มเป็นอัมพาต เอ่อเป็นคนไข้ติดเตียงมากขึ้นลำบากขึ้น การที่จะต้องมาละหมาดต่างๆเนี่ยก็ลำบากขึ้น ฉะนั้นถ้าหากว่าเรามี มีสถานที่ของเรา นะครับคอยบริบาลให้กับคนยากคนคนชราเหล่านี้ เหมือนกับประเทศออสเตรเลีย
อืม
นะครับเขาก็มีบ้านพักคนชรา แล้วก็ก็เอาคนชรามาอยู่แล้วก็จ้าง นางพยาบาลหรือผู้ที่คอยบริบาลคอย ดูแลคอย อำนวยความสะดวกให้กับคนคนแก่เนี่ย นะครับ แต่ของประเทศไทยเนี่ยของมุสลิมเนี่ยยังไม่มี บางครั้งเราให้มาเฉพาะอาคาร อย่างเดียวแต่ในเรื่องของการจัดการเรื่องการบริหารเรื่องงบประมาณในภายในอาคารเราไม่ให้มามันก็ขยับไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น ครับคุณลูกครับ
ครับอ่านี่คือ ภารกิจนะครับของมัสยิดสุลต่านสุไลมานชานะครับที่ท่านอิหม่ามฮานาฟีหรืออาจารย์ชวลิตพินสุวรรณนะครับได้ชี้แจงกับพี่น้องท่านผู้ฟังผู้ศรัทธาในขณะนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสดีมากนะครับที่ท่านได้มาถอดรหัสในพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ได้มาทำความเข้าใจใน แบบอย่าง พระวจนะของบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็ บริบทของความเป็นไปของโลกใบนี้วิถีชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นการจัดการทรัพย์สินการจัดการชีวิตนะครับจำเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับในวิถีอิสลามตามพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับณขณะนี้ ทางเลือกหนึ่งในการจัดการชีวิตจัดการทรัพย์สินของผู้ศรัทธาที่กำลังมีอยู่ในขณะนี้นะครับก่อนที่จะ เข้าสู่เดือนรอมฎอนนะครับก็เป็นโอกาสของพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับว่าภารกิจของมัสยิดสุลต่านสุไลมานชานะครับที่อาจารย์ชวลิตพินสุวรรณได้บอกไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น เพื่อการต่อเติมมัสยิดนะครับหมายเลขบัญชีหน้าจอ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด เจ็ด สอง ธนาคารกรุงไทยและบริจาคเพื่อปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุไลมานชาเลขที่บัญชี เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ธนาคารกรุงไทยนะครับเป็นโอกาสของพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆคนนะครับในช่วงโอกาสอย่างนี้นะครับพี่น้องครับอาจารย์
ครับ ผู้ใหญ่ใจดีที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าลันตะนาลุลบิรรฮัตตาตุนฟิกูมิมมาตุฮิบบูน พวกเจ้าจะยังไม่ประสบคุณธรรมจนกว่าพวกเจ้าจะบริจาคจากสิ่งที่พวกเจ้ารักพวกเจ้าชอบเสียก่อน และอีกอายะห์หนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในซูเราะตุลฮัจญ์บอกว่าลยานัลลอฮ์ ลยานาลัลลอฮุฮุลูมุฮาวะลาดิมาอุฮาวะลากียานาฮุลูฮุตตักวามินกุม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเนื้อของมันคือเนื้อกุรบานนะครับเวลาเราทำกุรบานเนี่ยเนื้อของมันเลือดของมันจะไม่ถึงอัลลอฮ์แต่อย่างใด แต่การยำเกรงของพวกเจ้านั้นถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการที่เราทำกุรบานเราก็ต้องเสียสละ เงินก้อนหนึ่งประมาณสามหมื่นห้างวดตัวเนี่ยสามหมื่นนะ แพะหนึ่งตัวเนี่ยหกพันบาท
อืม
แล้วก็มาเชือดแล้วก็แจกจ่ายให้กับคนยากคนจน ฉะนั้น เนื้อกุรบานเลือดกุรบานเนี่ยจะไม่ถึงอัลลอฮ์ แต่สิ่งที่ถึงก็คือตักวา การยำเกรงของ ผู้ที่ปฏิบัติ ในเรื่องของกุรบาน ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกอย่างนั้นมีสาระ ทุกอย่างนั้นมีฮิกมะห์ มีวิทยาปัญญา ดังที่ผมได้พยายามนำเรียนกับผู้ใหญ่ใจดี ว่าในประเทศไทยเนี่ยยังมีคนที่มีฐานะ มั่นคงที่จะต้อง คอยดูแล ทรัพย์สินบางส่วนก็เป็นกองมรดก ให้กับลูกๆให้กับบรรดาภรรยา ให้กับพ่อแม่ แต่อิสลามยัง ให้คนที่ร่ำรวยเนี่ยทำพินัยกรรม นะครับอย่าชักช้าอย่าดูใหญ่ต้องทำพินัยกรรมมอบให้กับคนที่เราไว้วางใจ ให้เขาไปดำเนินการก็คือ การดูแลคนยากคนจน การดูแล เด็กกำพร้าดูแล แม่ไม้ดูแลคนอ่อนแอกว่า สังคมมุสลิมเนี่ยต้องเอื้ออาทรกัน ต้องเมตตากัน ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าตะอาวานูอะลัลบิรริวัตตักวา ท่านทั้งหลายจงช่วยเหลือกันจุนเจือกันในเรื่องของคุณธรรมและการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนรวยคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่มีทรัพย์สินเยอะเนี่ย ท่านสามารถช่วยเหลือ เกื้อกูล พัฒนาสังคมได้อย่างเต็มที่ได้อย่างมั่นคง และท่านก็ยังมีทรัพย์สินที่เหลืออยู่เป็นของทายาท นะครับเป็นของทายาท อย่างเช่นสมมติว่าท่านมีเงินอยู่ร้อยล้าน ท่านบริจาคมาร้อยล้านซะกัตจนสองสองล้านห้าแสน ซะกัตสองล้านห้าแสนนี้มันมีความหมาย
อืม
นะครับ หรือท่านบริจาคสิบเปอร์เซ็นต์ ของ มูลค่าของท่านหนึ่งร้อยล้านท่านบริจาคสิบล้าน สิบล้านเนี่ยมันมีความหมายมากท่านจะสามารถจะช่วยสร้างอาคาร หนึ่งประมาณสามล้าน เหลืออีกเจ็ดล้านมาบริหารจัดการในเรื่องของ เอ่อ ที่หลับที่นอนอาหารการกิน การจ้างพยาบาลมาดูแลในส่วนเหล่านี้ด้วย ดังนั้นพี่น้องที่อิหม่ามต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็เวลาหมดแล้วผมกับคุณวุฒิหมาดำจะต้องจากลากับผู้ใหญ่ใจดีไปก่อนนะครับก็อยากให้ท่านช่วยบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ธนาคารกรุงไทยและ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์
ศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดสี่เจ็ดเจ็ดขีดสองนะครับ
เจ็ดสองกรุงไทยครับนะครับสุ่มเวลาหมดแล้วครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์